จะไปทำอะไรกันตอนคืนคะ ตอนนั่งรถอยู่บนนั้นได้ถามไหมคะ
ครับมีถามฮะเขาบอกว่าคือหลวงพ่อเนี่ยเตรียมจะกลับกุฏิ
กลับกุฏิกลับจากไหนอะคะ
เตรียมกำลังจะกลับ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ได้ซักลึกแต่ว่าอยู่ในช่วงกำลังเดินทางก็คือกำลังจะกลับมาที่กุฏิ นะฮะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้คิดที่จะหนี
สงสัยไหมคะว่าคือท่านไปไหนคะทำไมถึงแบบว่าไปดึก
ตั้งแต่ตำรว จคุมตัวมาเนี่ยของคุณประพันธ์เนี่ยจะเข้าไปพบพูดคุยหรือโทรศัพท์คุยกันกับท่านยัง
ยังไม่ได้คุยกับท่านโดยตรง
แล้ววันนี้ที่มาเรียกร้องเรื่องอะไรครับที่มาเรียกร้องวันนี้
คือผมเรียกร้องความเป็นธรรมให้พระสงฆ์นะครับเพราะว่า อย่างคดีใหญ่ๆหลายๆคดีเนี่ยนะครับเมื่อมีเข้ามาที่กองปราบแล้วนะครับแล้วผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็คือต่อสู้ในชั้นคดีแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ในการประกันตัวได้
ต้องการให้ตำรวจประกันตัวใช่ไหมเกรงว่าจะถูกจับสึกป่ะ
ใช่ครับ ถูกครับผมเกรงว่าจะถูกจับสึกไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ฮะ กฎหมายเมืองไทยเราเนี่ยมันไปเปิดช่องให้พระสงฆ์ติดกับดักอยู่ทุกวันนี้ครับจากพรบสงฆ์นะครับ 2505 มาตรา 29 ครับก็คือเจ้าที่ตำรวจสามารถจับพระสึกก่อนศาลตัดสินได้นะครับแล้วตรงนั้นนะถูกใช้มาตลอดเกือบ60 ปี 60 กว่าปีเนี่ยฮะ